สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราสองคนเช่นเคยนะคะ กับนุกนิสสันค่ะ แล้ว
มานะนิสสันซันชายครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาสาธิตวิธีการใช้งานกล้องหน้ารถค่ะ ซึ่งตัวนี้เป็นกล้องของ
เป็นกล้องเอ่อแท้นิสสันเลยนะครับ
ค่ะ
ที่ตอนนี้เอ่อค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมมากนะครับ แต่ว่าลูกค้าหลายท่านเอ่ออาจจะไม่รู้วิธีการใช้นะครับ ว่าการใช้งานใช้งานยังไงนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำข้อมูลให้นะครับ ว่าใช้งานเป็นอย่างไรบ้างครับผม
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มวิธีการเลยนะคะ วิธีการใช้งานนะคะ หลังจากการที่ติดตั้งกล้องไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวนุกจะให้ดูนะคะ
สังเกตนะครับว่ากล้องเนี่ยเขาจะติดนะครับ ติดอยู่ตรงด้านหน้านะครับของของรถนะครับ ซึ่งจะเป็นกล้องเอ่อบันทึกนะครับ แล้วก็ถ่ายภาพในตัวนะครับ ซึ่งจะเป็นกล้องลักษณะที่คือใช้การเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi นะครับ ทีนี้ในการติดตั้งครับก็ ติดตั้งได้เกือบทุกรุ่นเลยนะครับ ใน นิสสัน Note ก็ได้นะครับ Almera ก็ได้นะครับ ติดตั้งในคลิกก็ได้นะครับ ติดตั้งใน Pro ทู เอ็กซ์ Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ ได้หมดเลยนะครับ ซึ่งก็ในระบบเนี่ยมันก็จะมีการเดินสายที่รองรับไว้ไว้อยู่แล้วนะครับ นะครับ ก็คือรองรับอยู่แล้วนะครับ ในการติดตั้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้งานแล้วก็การติดตั้งแอปของกล้องตัวนี้เลยนะคะ
ครับผมกล้องตัวนี้นะครับ พอเราสตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมี แสงไฟนะครับ กระพริบสีฟ้านะครับ จะอยู่ตรงอันนี้นะครับ อ่าอันนี้นะครับคือตัวนี้นะครับ ซึ่งไฟสีฟ้าจะกระพริบตลอดเวลานะครับ นั่นคือระบบได้เตรียมก็คือระบบได้ทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วทุกๆครั้งในรอบของสามนาทีครับ มันจะมีด้านข้างที่เป็นสีแดงครับ กระพริบเหมือนกันนะครับ มันก็จะดังติ๊ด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 
อ๋อ
นะครับ ซึ่งก็คือมันจะเป็นการวนนะครับ บอกเราให้รู้ ซึ่งในการตั้งเนี่ยในในในแอปนะครับ เราสามารถตั้งหนึ่งนาที สามนาที ห้านาทีได้นะครับ อยู่ที่เรานะครับ เราต้องการจะตั้งแบบไหนได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการที่เราติดตั้งไปแล้วนะครับ ในการเชื่อมต่อครั้งแรกครับ มันก็จะเป็น password พื้นฐานนะครับ ให้เรานะครับ แต่ว่าพอตอนที่เราเปิดการใช้งานเนี่ย ลูกค้าสามารถตั้งเป็น password ของคุณลูกค้าเองได้นะครับ อันนี้เราสามารถตั้งได้เลยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ ในการใช้งานครับก็ เราก็ มานะครับ ก็คือเราเราก็
เราจะต้องโหลดแอป
ใช่ครับ
ที่ใช้กับตัวกล้องนี้ก่อนนะคะ
การโหลดแอปพลิเคชันนะครับ ก็คือสามารถรองรับได้ทั้ง iPhone นะครับ แล้วก็ Android นะครับ
อ๋อค่ะสำหรับวันนี้เราก็สาธิตกับโทรศัพท์ iPhone
ใช่ครับ ก็คือก็คืออันนี้คือจะเป็นเอ่อ
ค่ะ
Windows นะครับ
ค่ะ ก็คือเข้าไปใน
อ่า
App Store แล้วก็
ใช่ครับ
เอ่อ search นะคะว่าแอป
ใช่แล้ว อันนี้เลยนะครับ
นี่นะคะโอเค
อ่าใช่ครับ
ค่ะ โอเค พอโหลดเสร็จแล้วค่ะ
ครับ พอโหลดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ก่อนการใช้งานนะครับ เราไปที่การตั้งค่าของเรานะครับ ไปที่ฟันเฟืองเรานะครับ
ค่ะ
ไปเลือกในเรื่องของเอ่อ Wi-Fi นะครับ
โอเค
ให้มันค้นหาให้เรานะครับนะครับ สังเกตนะครับเอ่อจะขึ้นคำว่านิสสันครับแล้วจะขึ้นเป็นตัวเลข
ตัวนี้
อ่าใช่ครับ ซึ่ง
ค่ะ
รถแต่ละคันเอ่อตัวหน้าเป็นนิสสันเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าตัวท้ายน่าจะเป็นเอ่อ serial number ของอุปกรณ์นะครับ เราก็กดเข้าไปเลยครับอ่ากดเข้าไปนะครับ ให้ใส่รหัสนะครับ รหัสพื้นฐานมันเอ่อก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ซึ่งครั้งแรกมันจะเป็นรหัสพื้นฐานก่อนแล้วเราก็เข้าร่วมนะครับ รอสักครู่หนึ่งก่อน
สักครู่เลย
นะครับอ่ารอสักครู่หนึ่งนะครับนะครับ
ให้เขาหากันเจอ
หากันเจอนะครับ
โอเค ก็จะมี
จะมีเครื่องหมายถูกด้านหน้านะครับอันนี้ก็คือรองรับเรียบร้อยแล้วนะครับ
เครื่องหมาย ค่ะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยพอเราเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็ไปที่แอปพลิเคชันของเราเลยครับ
ไปที่แอปพลิเคชัน
อ่าใช่ครับ เรากดเข้าไปเลยครับแอปของเรานะครับ เอ่อพอเรากดปุ๊บเนี่ยรอสักครู่หนึ่งครับ ระบบมันจะหมุนให้เรานะครับนะครับอ่านะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยก่อนหน้าที่จะขึ้นอันนี้สืบเนื่องจากตอนนี้เคยเชื่อมต่อแล้วมันจึงมาตรงหน้านี้เลยนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าหากเรายังไม่เคยเชื่อมต่อนะครับ มันจะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ มันจะถามคำถามเราว่าเอ่อก็คือให้เราตอบ agree นะครับก็คือให้ให้ต้องการที่จะเชื่อมต่อนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยพอเรา agree เรียบร้อยในการเชื่อมต่อเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องการที่จะเปลี่ยนรหัสในการที่จะเข้าดูแอปอันนี้ครับ
ค่ะ
เขาจะมีระบบมีระบบให้เราเปิดเพื่อที่จะเชื่อมต่อรหัส เราก็เปลี่ยนค่าของเราได้เลย
อืม ค่ะ ก็คือพอเปิดแอปมาปุ๊บเขาจะถามว่าเอ่อต้องการที่จะเชื่อมต่อระบบไหม
นะครับ
เราก็กดเชื่อมต่อค่ะเสร็จแล้วก็
อ่า เชื่อมต่อใช่ครับ จะมีคำถามต่อมาว่าเอ่อคุณต้องการเปลี่ยน password รหัสหรือไม่นะครับอ่าใช่ครับ
อ่าค่ะ
เราก็เปลี่ยนรหัสที่เราที่เราต้องการได้เลย
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็คือเห็นไหมครับ มันจะบันทึกไว้นะครับ
อืม
ทีนี้เห็นไหมครับ เราก็กดคาเมล่าก็จะเป็นการบันทึกภาพนะครับ เป็นการบันทึกบันทึกตัวกล้อง
ค่ะ เดี๋ยวพี่พี่บอลจะพาดูเมนูต่างๆของ
นะครับ อ่าใช่ครับ
ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ
อยากรู้ว่าเนี้ยมันมันทำงานจริงไหมผมขออนุญาตยื่นมือนะครับ ยื่นมือนะครับ ยื่นมือไปดูที่หน้ากล้องนี่เห็นไหมครับมือผมก็อยู่ที่กล้องเห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมครับ มือผมอยู่ที่กล้องด้วยเห็นไหมครับ
คือตอนนี้ก็คือ
นะครับ
memory เข้าไปที่โทรศัพท์เราแล้ว
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับนะครับ
ค่ะ
ก็คือเนี่ยครับ แล้วเราก็ไปที่ฟันเฟืองนะครับ ทีนี้ฟันเฟืองนะครับ เราก็ต้องการเราสามารถที่จะเปลี่ยนเอ่อการการบันทึกได้นะครับหนึ่งนาทีสามนาทีห้านาทีนะครับ บันทึกได้หมดเลยนะครับ
ถ้าเราต้องการตั้งค่า
ใช่ครับ
การ Memory คลิปแต่ละคลิปว่ามีความยาวเท่าไหร่เราก็เข้าไปที่ฟันเฟือง
อ่า เราก็สามารถ ใช่ครับได้เลยครับ
ค่ะเราเข้าไปที่เมนูไหนต่อคะ
ก็เนี่ยครับกดแล้วมันก็มีขึ้นมาให้เราอยู่แล้วครับ อ่า แค่นี้นะครับ
อ๋อ
เรากดเลือกเข้าไปได้เลยครับ
ค่ะ
อ่าใช่ครับ
ว่ากี่นาที
อ่า ใช่ครับ อันนี้ก็คือขนาดของ
ของไฟล์
อ่าไฟล์ที่เราต้องการที่จะใช้
ว่าให้ไฟล์ชัดไฟล์
อ่า ใช่ครับ
ขนาดไหน
ใช่ครับ
นะคะ
ส่วนอันนี้ก็เอ่อถ้าเรามาที่ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ เห็นไหมครับว่ามัน เอ่อค่อนข้างที่จะ save ไว้หมดเลย เราสามารถดึงดึงออกมาได้นะครับ กดไปที่คือคือเหมือนคอมพิวเตอร์มือถือเราดีๆนี่เอง นะครับ ก็คือเห็นไหมครับ
อืม
กดลงไปแล้วก็สามารถที่ดึงออกมาได้นะครับ นะครับ ดึงออกมาได้
ข้อดีของเขาคืออะไรคะตัวกล้องตัวนี้ค่ะพี่
นี่ครับนี่อันนี้เมื่อกี้เราผมถ่ายรูปไว้เห็นไหมครับพอถ่ายรูปเราก็สามารถดูได้นะครับว่าเนี่ยมันมีลักษณะรูปถ่ายเราถ่ายไว้ยังไงบ้างนะครับ
อืม เดี๋ยวพี่บอลแตะให้ดูหน่อยค่ะ
อ่านี่ครับ photo ครับกดนะครับ
ค่ะ
นะครับแล้วเนี่ยครับก็คือรูปถ่ายที่เราถ่ายไว้นะครับ
ก็คือถ่ายเป็นภาพนิ่งได้ด้วยแล้วก็บันทึกเป็นวิดีโอด้วยด้วย
ใช่ครับ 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 ถือว่าดีครับ แล้วก็เราสามารถที่จะลบก็ได้นะครับนะครับ แล้วก็เอ่อ save ก็ได้นะครับ ก็จะมีบอกไว้นะครับ ให้เรา save บันทึกได้หมดเลยนะครับ วิดีโอก็เราสามารถเลือกที่จะดูได้เห็นไหมครับอ่าใช่ครับ จะมีข้อมูลหมดเลยเห็นไหมครับอ่าอ่าใช่ครับ
อ๋อ ค่ะ
ถือว่าดีครับ ดีมากๆเลยครับการ
ข้อดีของเขาคืออะไรคะตัวเนี้ยค่ะพี่บอลตัวกล้องตัว
ก็อำนวยความสะดวกให้เราครับในการในการใช้งานปกติถ้าเราซื้อกล้องเอ่อบันทึกหน้ารถทั่วๆไปครับ เราต้องเสียเวลาดึง
ค่ะ
memory ครับ
ค่ะ
ออกมาแล้วก็ไปใส่ในคอมพิวเตอร์ของเราไปใส่ในเพื่อที่จะได้ดูข้อมูลของเราอะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันจะเสียเวลาหรือ อำนวยความสะดวกให้เราไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
แต่ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็ดูผ่านแอปพลิเคชันได้เลยในการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi โดยตรงได้นะครับ
อ๋อ
ถือว่ามีประโยชน์มากครับ
ค่ะ พี่บอลคะมีคำถามนิดนึงอะค่ะคือลูกค้าสอบถามมาว่าถ้าสมมุติว่า
ได้ครับ
เอ่อตอนเนี้ยเราเชื่อมกับเครื่องตัวนี้เนาะของนุกอะค่ะ
ครับผม
แต่ถ้าเครื่องตัวนี้ไม่อยู่ในรถแล้วสามารถที่จะดูภาพหน้ากล้องได้ไหม
ก็การดูภาพได้ต้องอยู่ในระยะของ Wi-Fi ครับ อ่าของเขาซึ่งลักษณะของ
อ๋อ
Wi-Fi เนี่ยก็น่าจะไม่เกินหนึ่งเมตรโดยประมาณนะครับ
ค่ะพี่บอลลองออกไปข้างนอกได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
อันนี้เดี๋ยวพี่บอลจะสาธิตให้ดูนะคะว่า ตัวสัญญาณ Wi-Fi เขาจะเชื่อมกันถึง ระยะทางเท่าไหร่นะคะซึ่งก็อยู่ในรถนะคะ ค่ะพี่บอลก็เดินไปแล้วนะคะ ไปรถแล้วค่ะเดี๋ยวหนูตามพี่บอลไปนะคะ
นี่นะครับ ผมก็ยังเห็นอยู่นะครับ เห็นอยู่นะครับ อ่า ผมยังเห็นอยู่นะครับ อ่า ผมยังเห็นอยู่ นะครับ ระยะนี้ก็ยังเห็นได้ชัดอยู่นะครับ ระยะนี้ยังเห็นอยู่นะครับ
ได้อยู่ไหมพี่บอล
ก็ก็ถือว่าเกินหนึ่งเมตรนะ
ได้ไหมตอนนี้ภาพยังมีอยู่ไหมคะ
ตอนตอนนี้ภาพก็ยังมีอยู่ครับ อ่า ยังมีอยู่ครับ อ่าใช่ครับ
อ๋อ
แต่ว่าภาพก็เริ่มเริ่มที่จะนั่นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเดินไกลอีกหน่อยหนึ่งเดียว
โอเคค่ะพี่บอลระวังรถ
นะ เดินไกลอีกหน่อย
อันเนี้ยส่งมอบเมื่อไหร่อะคะ
พรุ่งนี้ครับ
เอาเปลี่ยนที่ได้ไหมจะเอา พี ดี อาร์ เข้า
ได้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  ได้ครับ เห็นไหมครับ
อันนี้เราไกลมาจากรถมากแล้วนะคะ
ค่อนข้างไกลเห็นไหมครับ ก็ยังบันทึกอยู่นะครับ เห็นไหมครับ มีคนเดินเห็นไหมครับ ยังบันทึกได้อยู่นะถือว่าไกลนะ
อ๋อ ค่ะ
ดีครับ
ก็คือง่ายๆว่าจนกว่าที่ Wi-Fi เขาจะไม่ connect กันแล้ว
ระยะของสัญญาณของ Wi-Fi น่าน่าจะไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะโอเคงั้นเราเข้าไปในรถกันค่ะ
ผมลองเดินให้ไกลกว่านี้หน่อย
เอาเดินโอเคเดิน
ผมก็อยากรู้ครับว่ามันไกลแค่ไหน
โอเค ไกลไกล
ไกลนะเนี่ยไกลมากเลย
ไกลไหม
ยังได้อยู่
มันยัง record อยู่ไหมคะ
ยังได้อยู่ครับยังอ่านได้อยู่ครับนี่มันเกินห้าเมตรแล้วนะ
อ๋อ พี่บอลหันหน้าไปทางรถหน่อย <laughs> ว่าเราอยู่ไกลขนาดไหน
โอ้ไกลมากเลย ยังได้อยู่ครับ ยังรองรับได้อยู่ ไกลครับ ระยะนี้เลยนะ
ในกรณีถ้าพ่อบ้านใจกล้าเอารถไปใช้แล้วแม่บ้านก็ดูได้คะ
ไม่แน่ครับ <laughs> ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่
นะ
อ๋อเมื่อกี้ก็คือที่เรา save ไว้ครับว่าตั้งค่าให้ให้อยู่ประมาณสามนาทีครับ
ค่ะ
เห็นไหมครับว่ามันจะมันจะ save แค่สามนาที
มันจะ record ออกมาเป็นคลิปใหม่อีกทีหนึ่ง
ทุกๆสามนาทีที่เราตั้งไว้นะครับ ดีครับ เสียดายครับว่าข้อแม้เนี่ยบันทึกได้ทีละเครื่อง
อ๋อ ก็คือสมมุติว่ามีแม่บ้านใจกล้าจะจะใช้ password เดียวกันเข้าไปสองเครื่องนี้
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ครับใช่ครับไม่ได้ ครับผม
งั้นเดี๋ยวพี่บอลจะขยับรถนะคะ เรามาดูภาพ หน้ารถกัน จอดตรงไหนดีพี่
ตรงนั้นมีที่ว่างพอหรือเปล่า
ตอนนี้เราก็ดับเครื่องรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็อยากรู้ว่า เอ่อตัวกล้องนี้นะคะ จะ ทำงานไปจนถึงกี่นาทีนะคะ ขณะที่เราดับเครื่องค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านไปเป็นประมาณเวลาประมาณ ยี่สิบวินาทีแล้วเนาะพี่เนาะ
ดับแล้ว
โอเคค่ะ ก็คือตัวระบบไฟในรถนะคะ ตัดหมดนะคะ ตัวไฟกระพริบตรงกล้องก็คือไม่กระพริบแล้วนะคะ ค่ะ ก็จะตัดการทำงานไปเรียบร้อย นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านมากเลยค่ะ ที่ติดตามชมคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับคลิปการสาธิตการใช้งานกล้องหน้ารถของนิสสันนะคะ
ถือว่าดี ถูกใจ ลูกค้าท่านไหนบ้างไหมครับ
ค่ะ ถ้าท่านใดนะคะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้งานตัวนี้ค่ะ หรือท่านใดนะคะ ต้องการรถนิสสัน ทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิสสัน Terra Almera หรือเป็น Note March นะคะ สามารถติดต่อพวกเราสองคนได้เลยนะคะ
ครับผม
พวกเรายินดีที่จะดูแลลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ค่ะ ฝากช่องด้วยนะคะ ช่องนุกนิสสันค่ะ และช่อง
มานะนิสสันซันชายครับ
ค่ะหวัง
ขอบคุณมากๆครับ
หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะ ฝากอย่าลืมนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม